ได้เวลาเชื่อมต่อความ Max ใหม่ Yamaha N-Max Connected เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน เหนือกว่ากับ เอ บี เอส Dual Channel วี วี เอ สี่ วาล์วเรียกมาติดมือ มั่นใจกว่าด้วย Traction Control เหนือระดับกับชีวิตสุด Max New Yamaha N-Max Connected Are you Max?
ที่ห้องรับรองพิเศษศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์พลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นเสนาะสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานกรรมการคนที่หนึ่งพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาได้เข้ามอบชุด พี พี อี จำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ชุด พัดลมอุตสาหกรรมจำนวน หก ตัวกับนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อนำไปมอบให้กับสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์และโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นำไปใช้สู้ภัยโควิด สิบเก้า มีนายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ร่วมรับมอบพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นเสนาะสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานกรรมการคนที่หนึ่งได้กล่าวว่าวุฒิสภาห่วงใยภาวะโรคระบาดในปัจจุบันการลงมาในครั้งนี้เพื่อมาติดตามความคืบหน้าของจังหวัดในเรื่องของอุปสรรคปัญหาแนวคิดหรือข้อขัดข้องต่างๆมีประเด็นใดบ้างที่จะสามารถช่วยเหลือได้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องห่วงใยดูแลซึ่งกันและกันชีวิตของประชาชนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและปรับเปลี่ยนไปปัญหาในอนาคตจะต้องตกหนักไปที่จังหวัดคือการดูแลความเป็นอยู่การประกอบอาชีพการหารายได้และการใช้ชีวิตของประชาชนสิ่งนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้และอยากเตรียมเป็นข้อมูลนำไปเสนอรัฐบาลเพื่อเตรียมการอนาคตต่อไปการมอบสิ่งของในวันนี้เป็นของเล็กน้อยที่นำมาแบ่งปันให้กันโดยจะเน้นในเรื่องความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลสนามซึ่งคาดไม่ได้ว่าการระบาดจะมีอีกกี่ระลอกซึ่งถ้ามีการระบาดลดลงก็ถือเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามีการระบาดเพิ่มขึ้นเราก็ควรจะมีความพร้อมและกล่าวเน้นย้ำว่าหากมีเรื่องใดที่ทางวุฒิสภาสามารถเร่งรัดติดตามช่วยเหลือได้เรายินดีที่จะทำด้านนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าขอขอบคุณวุฒิสภาที่มาเยี่ยมเยียนและนำความห่วงใยมาสู่พี่น้องชาวเพชรบูรณ์สำหรับสภาพปัญหาของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นำเรียนให้กับทางคณะทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีความพร้อมในทุกๆด้านที่จะสนองนโยบายของรัฐบาลโดยข้อมูลนี้ทางสมาชิกวุฒิสภาจะนำไปถ่ายทอดและหาแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไปสำหรับในส่วนของที่ได้รับในวันนี้จะนำไปมอบให้กับสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์และโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพื่อนำไปใช้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดกับชาวเพชรบูรณ์ต่อไป
เราจริงๆแล้วเราห่วงใยในเรื่องของภาวะของโรคระบาดในปัจจุบัน นะครับเราอยากจะมา ดูความคืบหน้า ของแต่ละจังหวัดดูว่าพระอุปสรรคปัญหาแนวคิดหรือว่าเรื่องข้อขัดข้องต่างๆที่ทางจังหวัดในเก้าจังหวัดที่ทางคณะของเรารับผิดชอบอยู่นั่น มีประเด็นใดบ้างที่เราจะช่วยเหลือได้ ปัญหาในอนาคตเนี่ยที่ยังต้องตกหนักอยู่กับในทุกจังหวัดก็คือการที่จะต้องดูแลความเป็นอยู่และก็การประกอบอาชีพการหารายได้และการใช้ชีวิตของประชาชนในประเทศที่ได้รับผลกระทบ เพราะโอกาสที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนั้นเนี่ย มันคงไม่มีแต่จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยเท่านั้น ตรงนั้นนะครับคือสิ่งที่ เราอยากจะรู้แล้วก็อยากจะเตรียมเป็นข้อมูลสำหรับที่จะ เสนอรัฐบาลเพื่อเตรียมการในอนาคตต่อไป
จังหวัดเพชรบูรณ์เรามีความพร้อมในทุกๆด้านที่จะสนองนโยบายรัฐบาลและก็ทางผู้บริหารระดับสูงผู้บังคับบัญชาได้ ได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนปัญหาข้อขัดข้องต่างๆที่ผมนำเรียนไปทาง ทางคณะท่านวุฒิสมาชิกที่กรุณามาเยี่ยมเยียนในวันนี้ก็ได้รับทราบไปแล้วนะครับแล้วก็ท่านท่านคงจะให้ความกรุณาในการที่จะไปถ่ายทอด นะครับแนวทางและหาแนวทางแก้ปัญหาจังหวัดต่อไปก็ ส่วนของที่ได้รับในวันนี้นะครับผมได้เชิญท่านนายแพทย์สาธารณสุขและท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์มารับต่อไปเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ให้มากที่สุด
ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ชั้นสี่อาคารสองศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะอนุกรรมการร่วมประชุมเพื่อรับทราบการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดตามคำสั่งคณะกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แห่งชาติที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแนวทางการขับเคลื่อนแผนพัฒนาด้านการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมได้หารือแผนพัฒนาด้านการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นกรอบและแนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเป็นนกลไกของรัฐบาลในการเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์เป็นกลยุทธ์ในการส่งเสริมให้คนในสังคมมีความรู้เท่าทันสื่อมีภูมิคุ้มกันทางสังคมที่เข้มแข็งเกิดการใช้สื่อและสื่อสารมวลชนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่านิยมและวัฒนธรรมที่ดีงามตลอดจนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน นอกจากนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รายงานผลการดำเนินการขับเคลื่อนแผนพัฒนาด้านการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ระยะที่หนึ่งในปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม อาทิการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมภายใต้หัวข้อทำดีไม่ต้องเดี๋ยวโครงการสร้างภูมิคุ้มกันของสังคมในมิติทางวัฒนธรรมโครงการสื่อเพิ่มความรู้เพื่อการศึกษาภาพยนตร์รามาวตารเพื่อเด็กและเยาวชนโครงการประกวดการต่อต้านทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีกทั้งได้จัดโครงการพัฒนาหลักสูตรส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัลเฝ้าระวังและการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ในมิติวัฒนธรรมด้วยการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์จุฬามูกนอกจากนี้ที่ประชุมอนุกรรมการได้ร่วมพิจารณาแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาทิการประกวดคลิปในกลุ่มเด็กเยาวชนในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาการขยายสื่อดีด้านการพัฒนาให้ความรู้กับแอดมินเพจต่างๆในจังหวัดเพื่อนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มผู้รับข้อมูลในสื่อออนไลน์ต่างๆรวมทั้งการจัดอบรมด้านความรู้ด้านกฎหมายอีกด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าที่กู้ภัยวังโป่งรวมใจได้รับแจ้งจากนางไพรวรรณสังทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามหกทับหนึ่งหมู่สองตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ว่ามีงูเลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้านสร้างความหวั่นวิตกแก่ผู้อยู่อาศัยและอาจจะได้รับอันตรายจึงจะเตรียมอุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานรุดไปยังบ้านหลังดังกล่าวซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวมีเจ้าของบ้านยืนรอด้วยอาการตกใจพร้อมกับแจ้งว่างูนั้นได้ซ่อนตัวอยู่ในซิงค์ล้างจานจึงได้ช่วยกันค้นหาอยู่ไม่นานพบงูมีหลายตัวขดตัวอยู่กับแผ่นกระเบื้องใต้อ่างซิงค์ล้างจานจึงได้พยายามใช้อุปกรณ์ลักษณะเป็นบ่วงคล้องคองูเขียวใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสามารถคล้องคอได้สำเร็จแต่ระหว่างที่จะนำตัวออกมานั้นงูได้พยายามต่อสู้พร้อมกับขดตัวไปมาและเจ้าที่หน่วยกู้ภัยจึงใช้มือเปล่าจับหางงูพยายามผลักดันให้เข้าขวดโดยชาวบ้านที่มาลุ้นดูการจับงูต่างพากันช่วยลุ้นว่าจะสามารถจับงูได้สำเร็จหรือไม่และเมื่อนำมาตรวจสอบด้านนอกก็พบว่าเป็นงูเขียวขนาดลำตัวยาวกว่าหนึ่งเมตรจำนวนสามตัวเตรียมนำไปปล่อยในป่าคืนสู่ธรรมชาติต่อไปจากการสอบถามนางแพรวรรณสังทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าขณะที่ตนกำลังจะไปล้างจานได้ยินเสียงจิ้งจกร้องดังอยู่บนอ่างซิงค์ล้างจานพอมองดูเห็นเป็นงูมีลักษณะลำตัวเป็นสีเขียวด้วยความตกใจเลยตัดสินใจวิ่งออกไปนอกบ้านพร้อมกับบอกกับเพื่อนบ้านว่ามีงูอยู่ในบ้านหลายตัวจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับได้สำเร็จและปลอดภัยนางแพรวรรณยังบอกต่อว่าโดยส่วนตัวเชื่อว่างูเข้าบ้านนั้นโบราณว่าจะมีการนำโชคมาให้โดยเพื่อนบ้านและคอหวยที่ทราบข่าวต่างพากันมาสอบถามถึงบ้านเลขที่เพื่อเตรียมนำเลขเด็ดจากสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านในครั้งนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามความเชื่อกันต่อไป
ข้าออกมาจากในบ้านแล้วมาเห็นงูเลื้อยลงข้างล่างเลยค่ะ
อืม
ก็เลยเปิดของออกดูหรือออกดูจะให้ออกจะให้งูออกแต่เห็นหลายตัวก็เลย กลัว
แล้วอยู่กี่คนกับกี่คนที่บ้านฮะ
อยู่กันสองคนค่ะแฟนไปทำงาน
อ๋อทีนี้ก็เลย ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วเชื่อไหมที่ว่าเขาบอกว่างูถ้างูเข้าบ้านจะมีโชคฮะ
ก็เชื่ออยู่นะคะ
อืมบ้านเลขที่อะไรครับ
หนึ่งสามหกทับหนึ่งค่ะ
เอ่องูมีทั้งหมดกี่ตัวฮะ
สี่ตัวค่ะ
อืม
ได้เวลาเชื่อมต่อความ Max ใหม่ Yamaha N-Max Connected เชื่อมต่อข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านสมาร์ทโฟน เหนือกว่ากับ เอ บี เอส Dual Channel วี วี เอ สี่ วาล์วเรียกมาติดมือ มั่นใจกว่าด้วย Traction Control เหนือระดับกับชีวิตสุด Max New Yamaha N-Max Connected Are you Max?
โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากฉันดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามินเอบำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองแล้วเป็นยังไง
อร่อย
อืม
ชัดแจ่ม ไลค์ดีจริง
ดื่มเลยนะส้มพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรงสิบบาทต้องโสมพลัส
อาชีพหลักก็คือทำไร่ทำนาค่ะ เมื่อก่อนก็ทำไร่ทำนาทำข้าวข้าวโพดถั่วเหลืองฝ้ายพอต่อมาผลผลิตมันก็บางทีนาก็แล้งมั่งน้ำท่วมมั่งมันก็ไม่ได้ผลเท่าที่เราลงทุนลงไปที่ทำการเกษตร ส่วนข้าวเราก็ไม่มีที่เยอะที่จะปลูกพอได้ขายเยอะๆ ต่อมาเราก็เลย เอ๊จะหาวิธียังไงที่จะทำอาชีพเสริมมั่ง ก็เลยพ่อแม่ก็ตั้งแต่เด็กมาแล้วปลูกหม่อน เลี้ยงไหม คุณแม่ก็ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ ทำฝ้ายแล้วก็เอาฝ้ายมาเข็นเอง ทำใส่เองโดยที่ทำปลูกคามย้อมย้อมย้อมผ้าคาม แล้วก็ทำไหม เราก็เห็นพ่อแม่ทำมาตั้งแต่เด็ก เราก็เห็นเราก็ทำสืบสานมาพอดี ไหมหมดไปเนาะไหมมันทำยากอ่ะเราก็เลย ทำเป็นไหมแบบไหมประดิษฐ์ เราไม่ได้เลี้ยงไหมกันเองละ ทำเป็น ได้ได้ประดิษฐ์ ป้าเพียรรวมกลุ่มเมื่อปีสามเก้า ช่วงนั้นมีสมาชิกอยู่สามสิบ คน พอมาถึงปีห้า ปีสี่ห้าก็เพิ่มมาอีกห้าสิบกว่าคน พอสมาชิกอะอายุเยอะอายุเยอะ มันก็เลยถดถอยลงมั่งพศ เมื่อพศห้าสิบ ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าเนี่ย สมาชิกก็มีอายุเยอะก็เลยปวดขากันมั่งบางคนก็ไป ทำการเกษตรที่ว่า ทำมันทำอ้อยมันก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่ถ้าหากทำมันทำอ้อยแล้วเราก็ไม่มีเวลา ที่จะมาทอ แล้วพอมีเงินบทบาทสตรีมา ทางกลุ่มของเราก็เลยคิดกันว่าเออ เราน่าจะไปกู้เงินของกลุ่มสตรีนะ มาช่วยกลุ่มของเรามั่งที่ว่าจะมาซื้ออุปกรณ์ ซื้อลายซื้อผ้ามามัดลายมั่งซื้อ ค่าจ้างในกลุ่มให้สมาชิกทอให้มันเป็นรูปธรรม ก็เลยในปีหกหนึ่ง ก็เลยไปกู้เงินบทบาทสตรี มาสองแสนป้าเพียรเอามาซื้อกี่ ซื้อกี่ซื้อด้ายยืนที่จะมาทำ ม้วนโมเล่แล้วก็ซื้อด้ายที่จะมามัดลาย ซื้อปอฟางแล้วก็ซื้อสีย้อม แล้วก็ค่าแรงของสมาชิกที่ทอ ช่องทางการตลาด เมื่อก่อนป้าเพียรก็ไปขายที่เมืองทองเมื่อ รัฐเขาจัดให้เมืองทองเนาะตามงานโอท็อปเมืองทองก็ไปขายมั่ง แล้วก็ ในจังหวัดก็มีงานอุ้มพระดำน้ำ งานสตรี งานสตรีแล้วก็งาน บวงสรวงของบ้านเรา แล้วก็มีพ่อค้าคนกลางที่เขาเอาไปขายเขาก็มารับซื้อจากกลุ่มไปขาย ข้าราชการที่เขา ใส่ก็มาซื้อ ในกลุ่มเราเองก็เยอะ เวลาป้าเพียรไปทางไหนมีออเดอร์สั่ง สั่งแบบเป็นไอไอไอลายกลุ่มอะลายกลุ่มของเขาเยอะๆก็สั่งตามลายมาป้าเพียรก็ทำให้
กลุ่มสตรีทอผ้าของหมู่บ้านวังขอนพัฒนาค่ะเรามีหลายลายที่ทำกันมาตั้งกลุ่มกันมามีลายหลุย แล้วก็ลายสี่มุมเมืองลาย ลายขอและก็อีกหลายลายที่เราทำกันมาแต่ทีนี้ลายที่เราภูมิใจมากที่สุดคือทางพัฒนาชุมชนของอำเภอศรีเทพอ่ะให้แกะลาย ปางศรีเทพแล้วก็คนแคะ ถึงจะยากมากอันนี้ยากมากค่ะแต่ว่าทางกลุ่มเราก็ภูมิใจที่ ได้สิ่งนี้มา
ค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเทพนะคะเล็งเห็นถึงศักยภาพของกลุ่มทอผ้าบ้านวังขอนพัฒนานะคะเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีนะคะมีการส่งใช้คืนเงินกู้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะและการกู้ครั้งนี้ก็เป็นการกู้ครั้งที่สองนะคะเพื่อที่กลุ่มจะนำเงินกู้นะคะมาต่อยอดในการพัฒนาลายต่างๆของทางกลุ่มนะคะโดยเฉพาะลายคนแคระนะคะลายปางสีเทพซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอศรีเทพเรานะคะ ค่ะนอกจากนี้นะคะกลุ่มทอผ้าบ้านวังขอนพัฒนาก็ยังได้ขึ้นทะเบียนจดเป็นสินค้า โอท็อป ของอำเภอศรีเทพนะคะกลุ่มนี้ได้เข้าร่วมการคัดสรรนะคะผ่านระดับสี่ดาวค่ะแล้วก็ได้เข้าไปได้ร่วม จำหน่ายและจัดแสดงสินค้าที่งาน โอท็อป City นะคะทั้งที่เมืองทองธานีแล้วก็ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยค่ะ
ผ้าทอผ้าไทยใส่แล้วถูกใจ ต้องผ้าทอสีเทพเยี่ยม